ขอเจริญพร ท่านพุทธเมธีชน คนดีทุกท่าน อาตมาภาพพระครู จันทรกิจโสพล เจ้าคณะตำบลชากไทย เจ้าวาดวัดวังทอง วันนี้ชื่นใจ และก็ดีใจ ที่ได้เห็นความพร้อมเพรียงของ บรรดาพุทธเมธีชนคนดีทุกท่าน ทั้งหน่วยราชการ เหล่าพ่อค้าประชาชน ให้ความร่วมมือร่วมแรง ร่วมกำลังใจร่วมความสามัคคี ดังคำพระที่ท่านว่า สุขา สังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียง นำมาซึ่งความสุข ความพร้อมเพรียงของหมู่ของคณะ ยังความเจริญให้สำเร็จ วันนี้ เป็นวันมงคลเป็นงานมงคลของเรา ในบรรดาพุทธเมธีชนคนดีทุกท่านเพราะว่าวันนี้ เราได้มีการ มอบบ้านสังฆประชานุเคราะห์ ซึ่งเป็นหลังที่5ของอำเภอเขาคิชฌกูฏและเป็นหลังสุดท้าย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ของเราท่านทั้งหลาย เพราะนั้นความร่วมมือ ร่วมแรงร่วมกำลังใจ ของท่านทั้งหลายนั้นเป็นสิ่งดีงาม บ้านหลังนี้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีนั้นก็อาศัยหน่วยงานต่างๆร่วมด้วยช่วยกัน ดังที่มาได้กล่าวไว้แล้วว่า ความสามัคคีนำมาซึ่งความสุขและนำมาซึ่งความสำเร็จ อาตมาขอถือโอกาสนี้ อำนวยอวยพร ให้ทุกท่านนั้นมีความสุขมีความเจริญ ไร้ซึ่งความทุกข์โศกโรคภัยด้วยประการทั้งปวงเจริญด้วย จตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการคืออายุ วรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดกาลนานเทอญขอเจริญพร